สวัสดีครับ พบกับ kanomcrok แคคตัสสิงห์บุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการกราฟ หน่อ lb 2178 แท้ด่างนะครับ อันนี้ก็คือ หน่อที่เราจะกราฟในวันนี้ สี่หัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ทำไงดี สี่หัวนี้เขาจะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ อีกหัวหนึ่ง ก็ทั้งหมด5หัว5ต้นนะครับที่เราจะกราฟวันนี้ ส่วน ตอที่เราจะใช้ก็คือตอสามเหลี่ยมนะครับ และก็อีกตอหนึ่งผมจะใช้เป็นตอหนามดำ จะหัดกราฟตอหนามดำให้ได้ ตามนั้นครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้หน่อที่มี4หน่อเหมือนกันนะครับ ใช้กราฟหนามดำ1ตอแล้วก็ อีก3หน่อก็กราฟตอสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็อันนี้ก็ตอสามเหลี่ยม เดี๋ยวเรามากราฟตอ หนามดำกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับว่าอันไหน12ภู อันนี้11อันนี้12 2 4 6 8 10 12โอเค ก็เป็นหน่อนี้นะครับตอหนามดำ เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อน จะได้ไม่ขวางเนาะ โอเคครับเริ่มกันเลย เคยมีประสบการณ์นะครับ กราฟตอหนามดำกับหางลิงแล้ว เน่า ก็เลยเดี๋ยวจะลองกราฟดูใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่ก็อยากให้รอดแหละครับ จะพยายามไม่ให้น้ำเขาค้างหัวเลยนะครับ กลัวเน่าอีก เดี๋ยวผมหาทิชชู่แป๊บนึง โอเคครับ คราวนี้เราก็มาหั่น LB เรากัน ต้องหั่นให้ถึงท่อน้ำเลี้ยงนะครับ หลังจากเราได้หัวไม้มาแล้วนะครับ อันนี้ผ่าแล้ว เห็นท่อน้ำเลี้ยงแล้วไหมครับ ต่อไป เราจะไปกราฟ ตอสามเหลี่ยมกัน เอ้ย ตอหนามดำกัน เราก็เอาหัววางไปเลยครับ เพราะว่า ตอหนามดำท่อน้ำเลี้ยงเขาใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมใช้ด้ายในการ ยึดนะครับ ไม่ได้ใช้สกอตเทป เป็นการฝึกไปในตัวครับ ก็คล้องไปคล้องมาครับ ให้เขาอยู่ หลังจากอยู่แล้วเราก็ มัดเลย แต่วันนี้ผมจะคล้องอีกหน่อยนะครับ เพราะด้ายมันเหลือเยอะ โอเค พอดี นี้เราก็มัดเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปให้ชมใกล้ๆนะครับ และนี่ก็คือ lb 2178 ด่างนะครับ กราฟกับตอหนามดำ บวกกับ ใช้ด้ายในการ ยึด การใช้ด้ายก็จะมีข้อจำกัดนะครับ คือต้องมีหนาม เพราะถ้าไม่มีหนามเขาก็ ไม่รู้จะเกาะกับอะไร โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลย โอเคครับ มาเริ่มต้นต่อไปกันเลย สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เหมือนกับผม เน้นเลยว่าเหมือนกับผม ก็พยายามกราฟบ่อยๆครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญเนาะ ส่วนหัวที่เราตัดทิ้งก็อย่าทิ้งนะครับ เรานำไป เพาะชำต่อได้ คือตอ สามเหลี่ยมพวกนี้เขา เป็นง่ายมาก และตอนนี้ตอราคาแพงมาก เน้นเลยนะครับว่าตอราคาแพงมาก บางทีผมตัดตูดแล้วผมยังคิดอยู่ว่าจะเอา ตูดของเขา มากราฟอีกรอบ อันนี้นะครับ เห็นท่อน้ำเลี้ยงแล้วเนาะ โอเค เราก็วางให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงของตอนะครับ ด้วยความเป็นมือใหม่ ผมก็จะไม่ค่อยกลัว <laughs> ที่จะต้องดึงสกอตเทปยาว เพราะว่าผมต้องอยากให้เขาแน่น อยากให้หัวเขาติดนะครับ อันนี้ก็คือสกอตเทปที่เอา มาติดอีกด้านในเพื่อไม่ให้ มียางนะครับ ติดหัวไม้เรา โอเค แล้วเราก็กดลงไปเลย จะได้แน่นๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้ในพื้นที่ ร่มนะครับ ประมาณ1อาทิตย์แล้วเราค่อยแกะสกอตเทปออกเนาะ โอเค ไปลุยต่อ หัวต่อไปกันเลย ต่อไป ผมจะลองกราฟ ตูดของ LB นะครับ อันนี้ผมใช้ต่อแก้วมังกร มีรากแล้ว เดี๋ยวไปใส่ถุงปลูก โอเค แต่กราฟก่อน ไม่รู้จะติดไหม แต่จะลองดู สูงเลยกล้องไปหน่อย ย้ำนะครับ อันนี้กราฟ ตูด ส่วนท้ายของ หัว LB ติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขยับกล้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ที่เหลืออีก3อันผม <laughs> จะยังไม่กราฟแล้วกัน เพราะว่าเสียดายตอ ตอนนี้ตอมีน้อย เลยจะลองแก้วมังกรอีกตอนนึงดี อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองอีกต่อ แล้วเราก็ได้ต่อมาแล้วนะครับ จัดเลย เพราะตอนนี้ผมร้อนมาก ผมเอาแค่หัวเดียวนะครับ เอ้ย ท้ายเดียว เพราะว่ามันเป็นหัวที่ มี เนื้อ เยอะที่สุด ในบรรดา 4 หัว ผมจะใส่แค่นี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมากกว่านี้จะนั่นไป โอเคครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ กราฟ LB 2178 ด่าง จะมีทั้ง 12 ภู 11 ภูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็มารอดูอัปเดตกันว่าเขาจะติดเป็นอย่างไร ติด ดีไหม ติดบางส่วน หรือจะเน่าอีก แล้วก็มารอดูอัปเดตของเจ้า ส่วนท้ายของต้น LB นะครับ ส่วนท้ายของต้น LB ทั้งสองหัว เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันว่า ผลจะเป็นยังไง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสงสัยอยากรู้อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ kanomcrok แคคตัสสิงห์บุรีขอตัวลาไปก่อน บายบายครับ